สวัสดีค่ะ วันนี้ของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะกลับมาพบกับไปกับดวงและแม่หมอมู่หลานค่ะ นี่คือดวงประจำวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคมนะ มาเริ่มต้นกันที่กรุ๊ป A เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงภาพรวมเนาะเพราะว่าไม่ได้มีใครทำงานใช่ไหมคะหวังว่านะ ภาพรวมในวันนี้ของคุณนะมีความรู้สึกอึดอัดใจเหลือเกินนะคะ plan จะทำอะไรอยากจะกินอะไร อยากจะไปไหนทำอะไรนะคะ มีความไม่สามารถทำตาม plan ได้นะคะ ต้องปรับเปลี่ยนนะคะตามสถานการณ์ไปนะก็อาจจะอึดอัดนิดหน่อยนะคะยังไงก็ใจเย็นๆไว้ก็แล้วกันนะ ส่วนความรักวันนี้คนที่มีคู่แล้วนะคะ รู้สึกว่าได้รับความร่วมมืออย่างดี มีการวางแผนร่วมกัน คิดทำอะไรร่วมกันอยู่ดีทีเดียวค่ะ ส่วนสำหรับคนโสดนะคะ วันนี้ก็ยุ่งวุ่นวายกับตัวเองนะคะ ไม่มีเวลาให้ความรักหรือใครที่เข้ามาแน่ๆ เพราะว่าคนที่เข้ามาก็ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะคะ ย้ายมาที่กรุ๊ป B ค่ะ วันนี้คุณรู้สึกว่าอยากที่จะทำอะไรก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะ ต้องฝืนใจไปทำอย่างอื่น ฝืนใจเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือคิดในวันนี้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนมีคู่แล้วในวันนี้รู้สึกว่าความรักมั่นคงดีนะคะ แต่ก็มาพร้อมกับความเรียบเฉยเรียบนิ่งไม่ได้หวานซึ้งหรือว่าไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันมากนะคะ คนโสดในวันนี้คนยื่นมือเข้ามายื่นความสัมพันธ์ดีๆมาให้แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่โดนไม่ชอบอย่ามายุ่งนะอยู่นะคะ ส่วนสำหรับนะคะ ชาว กรุ๊ป AB ในวันนี้นะคะ ภาพรวมของคุณเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจรู้สึกหงุดหงิดใจยังไงก็ไม่รู้นะคะ อะไรเข้ามาก็ดูแล้วรกหูรกตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ให้เชื่อเซนส์ของคุณไว้นะ เพราะว่ามันเฉิดฉายโดดเด่นมากทีเดียวในวันนี้ค่ะ ความรักคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วยเหลือร่วมมือกันดีนะคะ วางแผนที่จะทำอะไรก็เป็นไปตามนั้นค่ะ ส่วนสำหรับคนโสดมีคนยื่นขนมจีบมาให้คุณนะคะ เป็นคนที่เด็กกว่าหรือว่ามีบุคลิกเด็กๆกว่าคุณนะคะ ซึ่งก็ดูน่ารักน่ารุนน่าเอาใจใส่ดีนะคะ มีอะไรให้ชุ่มชื่นหัวใจค่ะ ชาวกรุ๊ปโอในวันนี้นะคะ รู้สึกว่าจะอยู่ที่ความ คิดเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินนะคะ ความต้องการที่เกี่ยวกับเงินนะคะ อยากที่จะลงทุนเพิ่มทำอะไรเพิ่มในวันนี้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันดีฤกษ์ดีที่จะคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ค่ะ คนมีคู่แล้วในวันนี้รู้สึกเป็นกำลังใจให้กันเป็นที่ปรึกษาให้กันได้อย่างดีสำหรับคนโสดเองนะคะ ใครเข้ามาก็รู้สึกยังไม่ถูกอกถูกใจนะคะ ไม่อยากคุยกับใครไปซะหมดนะคะ อยู่นิ่งๆเฉยๆไว้ก็ดีนะคะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับทุกกลุ่มนะคะ ติดตามกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอหลากหลายช่องทางนะคะ ครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ